ມື້ນີ້ພາບ່າວຕ້ອມເລາະບ້ານມາຫາຈັບແບ້ພີ່ນ້ອງ. ແບ້ເຮົາອອກມາຫຼາຍມື້ແລ້ວບໍ່ຍອມກັບ. ຄ້ອງໄດ້ແລ້ວຕອນນີ້. ໄລ່ອ້ອມບ້ານຍັງບໍ່ກັບທົ່ງນາເສີຍ. ວ່າຊິໄລ່ປ້ອງເຂົ້າເຮືອນເອື້ອຍໝີ. ໄກ່ປ່າບ່າວອ້າຍ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຍາມແລງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ທາງຕ່າງປະເທດເດີ້. ຕອນແລງມື້ນີ້ສາວສຸກກວາດໝາກກະທັນຢູ່ບ້ານເອື້ອຍໝີມາໃຫ້ແບ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໄດ້ເຕັມຖັງກະສີນ້ອຍເລີຍ. ດຽວຊິເອົາມາໃຫ້ແບ້ເຮົາທຸກມື້ເລີຍ ເພາະວ່າແບ້ເຮົາມັກລັກອອກພີ່ນ້ອງ. ແບ້ນີ້ອັນດັບໜຶ່ງທີ່ວ່າບຸຮົ້ວເກັ່ງ, ຮົ້ວສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງນີ້ເອົາເພິ່ນບໍ່ຢູ່ເນາະ. ອອກໄປຕັ້ງແຕ່ກ່ອນງານແຕ່ງ ເຄີຍໄລ່ເຂົ້າມາແລ້ວສາມສີ່ຄັ້ງພີ່ນ້ອງ ກໍບຸອອກໄດ້ຄືເກົ່າ. ເປັນນຳເຮົາຍັງເບິ່ງຮົ້ວບໍ່ລະອຽດເນາະ. ແລ້ວໄລ່ມາມື້ວານນີ້ກັບບ່າວຕ້ອມ ໃຫ້ແມ່ຫວາເພິ່ນເລາະເບິ່ງຮົ້ວ. ແມ່ຫວາເພິ່ນວ່າອອກບໍ່ໄດ້ແລ້ວບາດນີ້ ເพิ่ນວ່າມັດຈັບດີແລ້ວ. ປ້າ ໄປໄລ່ແບ້ນີ້ກະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນທໍ້ແທ້ພຸ້ນແຫຼະແຕ່ລະເທື່ອນະ ເພາະວ່າໄລ່ຍາກອີ່ຫຼີ. ຮູ້ວ່າເຮົາຊິໄລ່ມາຂັງໄວ້ແຮ່ງໜີເຮົາ. ໄລ່ອ້ອມບ້ານປະມານສາມຮອບ. ສາວສຸກກໍເລີຍຊິກວາດມາໃຫ້ແບ້ເຮົາທຸກມື້ ເພື່ອໃຫ້ແບ້ເຮົາມີແນວກິນ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນລັກອອກເນາະ. ກະບໍ່ພໍຊິມີຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ກິນປานใด ໜ້າແລ້ງເພິ່ນກໍເລີຍບຸ ສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງກໍບຸອອກໂລດແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ນກະຖິນກະຫັກໃຫ້ເພິ່ນກະຢາກເບິດແລ້ວ. ເອົາໝາກກະທັນໃຫ້ເພິ່ນບາດນີ້ ໝາກກະທັນມີຫຼາຍຍາມນີ້.
ແມ່ກໍພາລູກສຸກເອົາໝາກກະທັນມາເກືອແບ້.
ເອົາ ແມ່ວ່າໄປໂລໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ໝາກກະທັນກະແຊບໆເນາະແມ່ເນາະ. ຫຶ? ກໍດຽວວ່າແບ້ສະດອກກົ້ນລຸ ຕົກໃຈເບິດ. ຫາຍໂຕໜຶ່ງແບ້ກະໄດ້ເນາະແມ່ ອອກໄປເນາະ ອອກໄປປະມານ 2-3 ວັນພີ່ນ້ອງ ຫາຍວັບໄປກັບຕາເລີຍ. ລູກເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ໂລຫັ້ນເລີຍແມ່ເອີຍ ເພິ່ນມັກເກັບກິນແບບນີ້ແຫຼະ.
หน่วยบักใหญ่ๆเด้พี่น้องมากระทัน เต๊กๆๆหั่นเด้ โตที่หายนะเกือบส่ำโตนี้เลยนี่ รุ่นเดียวกันนี่แหละนี่ ออกพร้อมกัน เสียดายเด้เนาะแม่เนาะ
เออ เสียดายอะไร
เพราะว่าแบ้กำลังเป็นราคาตอนนี้ บัดนี้สาวสุขกะสิเก็บหมากกะทันมาให้แบ้ทุกมื้อเลย เสียดายมันหล่นเนาะแม่เนาะ ปีนี้ยังบ่มีเวลาเก็บไปขายพี่น้อง เก็บไปขายเด็กน้อยก็มักได้นี่ เพราะว่ารสชาติเพิ่นแซ่บหวานอยู่เนาะ
ส้มๆ หวานๆ
ส้มๆ หวานๆ
แม่ก็มัก
กินกับเกลือผง โอ้ แฮงแซ่บ แม่หวานยังเก็บกินทุกมื้อเลย ย้านฮอดคนพี่น้องแบ้เฮา เสียดายเด้ มื้อนั้นน่ะแบ้เฮาหะ หลุดออกไปประมาณ 2-3 มื้อ มื้อใดก็ว่าสิไล่เข้าบัดค่ำ บางเทื่อบัดถืกวันพระวันศีลเนาะแม่เนาะ
จนเหี่ยซะตัวหนึ่ง
เหี่ยซะ คันขายก็ได้ประมาณ 1,500 เลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบ้เถิกหากิโลละ 100,000 กีบ ถ้าแบ้แม่ละถูก แบ้เถิกแลแพง เพิ่นหาเลาะซื้อนะ
แบ้กำลังเป็นเนาะ เป็นราคา
กำลังเป็นราคาเลย ตอนนั้นเนาะ เขาเจ้ามาซื้อของเฮาหั้นนะ ถูกๆ วันเฮาไปถามของเขาเจ้านะ แพงๆ
มันถูก ก็สิขายถิ่มก็มันดื้อแบบนี้แหละ มัน
มันดื้อ แบ้เถิกคันไปแล้วบ่อยากมาบ้านเลยแหละพี่น้องเอ้ย ไปติดแบ้เขาเจ้า
ไปแล้ว
อันนี้ก็ไปนอนคอกเอ้ยคูณเลยนี่
เนาะ
นอนคอกนำเขาเจ้า
เออ นอนคอกเขายังอยู่ค่ะ กันย้อนว่ายังเหี่ยตัวนั้นก็จักสิมาครบอยู่
จักสิมาครบบ่รู้ว่าแนวใด มื้อนั้นสาวสุขเห็นน้ำตานี่ค่ะ หมาขบก็มี ขบแบบบ่ปล่อย จนสาวสุขแล่นข้ามไปไล่พี่น้องเอ้ย จึงปล่อย ดีแต่เพิ่นบ่เป็นหยังนะคะแม่
แต่ว่าหมานี่มันมีพิษได้นี่ อันมันบ่ขบเข้าแล้วบ่เป็นหยัง คันมันขบนี่
คันมันขบเข้านี่แข้วมันนี่มีพิษ เฮ็ดให้แบ้ตายเนาะ
คันเป็นหมาขบคนได้กินก็ใหญ่เติบได้ค่ะ
โอ้
แบ้ตอนมันตายนะ เหี่ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย หลายโลแล้ว นี่ สูสีกับตัวนี้เลย มันออกพร้อมกันนี่แหละ ไล่เลี่ยกันนำมื้อเนาะ สองแม่ เสียดายพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าดินกว้างปลูกน้ำเพียงพอนี่
มันย้านบักอันนี้ ย้านบักกระเป๋า
ครึ่งหนึ่งนี่ปลูกหญ้าให้เพิ่น คือสิพอได้ คันว่าเพิ่นหลุดไปแบบนี้แหละ หายตลอดเนาะแม่ ปีหนึ่งนี่หลายโต แบ้เฮาหาย
ยามฝนกะป่งและหญ้านี่ เต็ม
ยามฝนแล้วบ่อึด
ยามนี้ก็มื้อใดมันเบิดหมากกะทันแล้วก็เฮ็ดนำใบอ้อย
ได้ย้อน
หั่นๆๆ มาให้มันกิน
ได้ย้อนได้บ่าวต้อมแลพาไปไล่แบ้พี่น้องเอ้ย คันต่อแต่สาวสุขไปไล่นี่บ่ได้บ่เข้า มันไล่ยาก
แม่ก็ยังบ่ได้ไปไล่อะ
แม่ว่าก็ยังไล่บ่ได้ คันบ่มีผู้ชายพาไปไล่นี่ แม่นยาก แบ้นี่มันลักว่าแม่นเนาะ
คันว่าขายก็พอได้แก้อยู่จังเลี้ยงค่ะ ถ้าเฮาบ่มีผัด
พอได้แก้ไข
ขาย
ก็ได้โตละ 2,000 2,000 ปลายเนาะแม่เนาะ บางเทื่อก็ได้ แล้วก็หลังจากแต่งงานแล้วเนาะ มีพี่น้อง FC เพิ่นถามเข้ามาว่า สาวสุขแต่งงานแล้วสิไปอยู่ไส เพิ่นว่าเนาะ อยู่บ้านบ่าวต้อมบ่ หรือว่าอยู่บ้านตัวเอง จั่งใดแม่
เออ เจ้าหันก็อยู่บ้านนำแม่นี่แหล้ว ก็บ่ได้ไปไสแหละ
หลังจากแต่งงานแล้วเนาะพี่น้อง สาวสุขกะอยู่บ้านนำแม่คือเก่าเนาะ บ่ได้แต่งไปอยู่ทางเฮือนฝ่ายชายเนาะ คืออันนี้เฮาได้เคยโอ้ลมถามกันกับบ่าวต้อมแล้ว ก่อนที่สิแต่งเนาะแม่เนาะ ว่าสิมาอยู่นำเฮาได้บ่ ถ้าให้เฮาไปอยู่นำครอบครัวทางบ่าวต้อมนี่คือไปบ่ได้ เพราะว่าครอบครัวเฮาก็คนน้อย แล้วก็ขาดผู้ชาย ถ้าว่าแต่งแล้วแหละ บ่าวต้อมมาอยู่นำทางนี้ได้ล่ะ จึงตกลงกันเนาะแม่ ก็เลยว่าถามบ่าวต้อมแล้วก็เพิ่นว่ามาอยู่นำทางนี้ได้ เพิ่นว่าเนาะแม่เนาะ เพิ่นตกลงปลงใจว่าแต่งแล้วสิมาอยู่นำทางครอบครัวสาวสุข เฮาก็ขาดที่เพิ่ง ขาดผู้ชาย
แม่ว่า
มาเขื่อนแข็ง
ลูกสองชาย ชายหนึ่งก็ไปนำเมียแล้ว
ชายน้อง
ชายหล้ากับชายน้องก็ไปแล้ว ไปหาเงินเพิ่นว่า
ลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ
เพิ่นสิได้จักเดือนเพิ่นสิมากะ เพิ่นจักมายามใดก็มา ลูกชายน้องก็ได้
แล้วบัดนี้ก็แฮงบ่มีคนแล้ว น้องน้อยก็ไปทำงานล่ะ ได้ย้อนแต่ว่าสาวสุขแต่งงานแล้วก็บ่าวต้อมแหละสิได้มาซอยเวียกซอยงานเนาะแม่เนาะ
คันลูกชุกแต่งงานกะบ่มีไผแล้ว
มาเขื่อนแข็ง แม่น น้องน้อยก็บ่ได้ไปบาดนี้ทำงาน เพราะว่าน้องน้อยแหละเคยพาเอื้อยไถไฮ่ไถนา ดำไฮ่ดำนาเนาะ ก็อยู่นำครอบครัวคือเก่าเนาะพี่น้อง เพิ่นถามว่า มีบ้านเป็นของตัวเองบ่ เพิ่นถามเนาะ บางเม้นเพิ่นกะเม้นถาม เพิ่นคาใจ
ก็ยังบ่มีแล้วเนาะ ก็หาเอา <laughs> ก็หาเอาแล้วก็ค่อยหาไป
ก็ยังบ่ทัน มีบ้านเป็นของตัวเอง ทุกวันนี้ก็คืออยู่นำแม่ บ้านแม่นี่แหละพี่น้อง บ้านส่วนรวมนี่แหละ อยู่นำกัน เพราะว่าครอบครัวเฮาก็น้อยคน
อยู่นำแม่นี่แหละ แม่
อยู่นำแม่
มักลูกอยู่นำหลายคนแม่ค่ะ
ส่วนบ้านเอื้อยมีนะ คือสาวสุขไปดูแลให้เพิ่นยามว่างเนาะพี่น้อง ก็ปะบ่ได้เนาะแม่เนาะ ก็ต้องได้ไปดูแลบอระบัดให้เอื้อยมีในเวลาที่ว่าง เพื่อเอื้อยมีเพิ่นสิได้มาบ้าน ก็ย้านขี้ฝุ่น ย้านมันฮกมันเหื้อแหละพี่น้อง ก็ประมาณนี้เลยเนาะแม่เนาะ พี่น้อง FC เพิ่นก็รอฟังอยู่ <laughs> เพิ่นเม้นถามหลายคลิปแล้วเนาะ เพิ่นคิดว่าแต่งแล้วสาวสุขสิไปอยู่นำทางครอบครัวบ่าวต้อม คือไปบ่ได้ดอก ครอบครัวเฮากะแฮ่งบ่มีคน
ถ้า
เนาะแม่
อยากได้ลูกชุกนี่แต่งงานแล้วไปอยู่นำนี่ก็เป็นไปบ่ได้ โอ้ย อยากเอาไปอยู่พี้อยู่พุ้นมันไปบ่ได้
ไปบ่ได้
อยู่กับแม่ แม่บ่มีผู้อยู่นำ
ได้อยู่กับครอบครัวคือเก่า
อยู่กับแม่กับ
ถ้าสิแต่งสาวสุขไปอยู่ทางอื่นแล้วแม่นบ่ได้พี่น้อง
ลูกชุกก็บ่ไปอีก ก็บ่เอาอีก
แม่น
ถ้ามีคนมาอยู่นำใดแล้วก็เอาลูกสุกแล้วมันบ่มีผู้
มัน ยาก
ขาดพ่อแต่ยังน้อยพุ่น ก็ได้ผัวแล้วก็ เหมือนพ่อหั้นแล้ว
ครอบครัวก็อยู่เดี่ยวแน่เนาะแม่เนาะ
อืมอืม
ก็สิปะครอบครัวไปให้ อยู่แต่ คนสองคนก็ยากพี่น้อง
ยากได้
ครอบครัวทางนี้ก็บ่มีคนเนาะแต่ว่ามาอยู่นำทางนี้ได้ สาวสุขก็ โอเคหั้นนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เลยขาดที่พึ่งอีหลีแหละครอบครัวเฮานะ บ่มีคนพาเฮ็ดเวียกหนักเวียกหนาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่ผัดแม่
แม่ก็จนเมื่อยละ
<laughs> ก็
พาลูกเฮ็ดมานี่ก็
อยากได้ขี้ดินขี้ดอนได้ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกนั่นปลูกนี่กินแม่ผัดคิดมานั้นบ่แม่นสิคิดว่า โอ้ได้กินแล้วกินได้นอนละมอนแม่เคยเป็นคนแนวนั้นอยากได้ อยากได้
อยากได้อยากสร้างอยากสา
บ่เคยมี บ่เคยมีดินมีบ้านอยู่ปลูกสร้างกินล่ะอยากได้ ได้แล้วก็ลูกเอาผัวเอาลูกก็มาอยู่นำเดียวอยู่นี่แหละ บ่ได้ไปไสแหละ
บ่ได้ไปไสเลยพี่น้องอยู่นำแม่นี่แหละ
เมื่อบ้านย่าก็มีแต่เมื่อยามแล้วก็มา
แม่น เมื่อได้ เมื่อยามบางครั้งคราวมีงานบุญงานหั้นงานนี่ก็เมื่อได้เนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าได้เมื่อจังสิถ่ายทอดให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะ เมื่อยามบ้านแม่ย่า
อืม
ก็บ่ถึงขั้นว่าไกลกันแฮงเนาะแม่เนาะก็พอไปได้มาได้เนาะ
ขี่รถแต่บ้าน
บ้าน
ขี่รถแต่บ้านเฮาก็เพลก็ฮอดพุ้นบ่ายเนาะ
แม่นบ่เกิน2ชั่วโมงดอก
อืม
ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าไกลแฮงพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
พักเซโน
ภาคเซโนเข้าไปพุ่นแหละ อันนี้ก็กระแจได้พี่น้องจักกระแจเพียงเป็นกระแจจากนี้สาวสุข ความรับผิดชอบนี่ ต้องได้จื้ออันนี้ก็สิมาล็อกคอกแบ้เลยได้นี่ ล็อกแบ้ตัวนี้
ล็อกแล้วบ่ลูก ล็อกแล้ว
ยังเฮาว่าสิไปล็อกเมื่อวานนี่หลงเอากระแจเมื่อก่อน
เออไปล็อกไปบัดนี้ แม่ว่าลูกล็อกก็ได้ก็บ่ได้ไปมัดตืบอีกแล้วค่ะ
บ่เฮามีแต่อันมัดอันนั้นซื่อๆลืมว่านี่ว่าสิกลับมาล็อกอะ
อืม เสียดายเด้เนาะลูกตัวมันเสียก็ซ้ำนี้แล้วยังเลย
อันนี้ ให้พี่น้อง FC เบิ่งแบกินก่อนตอนนี้ก็ลงมากินหมากกะทันแล้วแบเฮา นี่เด้ ให้เพิ่นกินให้เพิ่นจื้อให้เพิ่นลึงบ่ให้ลักออกบาดนี้ ตัวนี้ก็กินบ๊วยๆๆๆเลยพี่น้อง นี่เด้ มากินนำกันแล้วตัวที่เสียก็ซ้ำตัวน้ำตาล2ตัวนี่แหละออกพร้อมกัน แต่ว่าคนละแม่เนาะพี่น้อง แม่หนึ่ง2ตัวแม่หนึ่งตัวหนึ่ง เสียดายเด้เนาะแม่เนาะ
อืมเสียดาย
จนพ่อกินแล้วได้ค่ะ ความมาอ้วน
ก็ไปกินก็โยแซ่บเติบแล้วเยอะป่านนี้แหละมาครบแล้วก็เก็บเอา
แม่กระเจ ได้เกือบตัวละ10 โลแล้วได้แบน้อยนะกันพี่น้อง จังว่าถือผ้าอีกแล้วบ่แบเฮาเนาะ ใครแน่แบเฮามักกินพี่น้องเอ้ยเห็นมากระทันหล่นหลายกะเสียดาย เก็บมาให้แบเฮาพอเป็นประโยชน์ แบเฮามักกินก็สิได้ใหญ่ไว ให้แม่หวาเพิ่นไปล็อกหัว ใส่ล็อกคักแหน่พี่น้องยันแบ บูออก แล้วก็ยันคนเข้ามายามค่ำคืนเนาะ ล็อกโซ่อย่างดี หมาเป้าก็ไปเฝ้าหมาเป้าก็ได้ พอได้หมาเป้าเป็นหมู่พี่น้องเอ้ยไปทางใดก็ได้นำก้นต้อยๆสำเด็กน้อย แม่พอได้หมาเป้าเนาะเป็นหมู่เนาะ <laughs>
กลางคืนก็มานำรถได้สติสิบ่ติงได้
ได้กินหมากกระทันทุกมื้อเพิ่นก็สิบ่หาทางลักออกแล้วบาดนี้ สาวสุกก็มีกำลังใจเก็บมาให้อยู่แบบนี้พี่น้อง เพราะว่าหล่นเต็มต้นเปื้ออยู่ ยามหมากกระทันเนาะ
โอ้ยคือพอแล้วบัดนี้เก็บมาให้แม่บาด
นี่ยำบวยๆแซ่บแท้แม่เอ้ย
แม่ยังคิดบ่พอ
ลูกเป็ดสาวสุกลงไปหาตอดกินกุ้งหอยปูปลาแล้วพูดพี่น้องใหญ่แล้วเด้อ ยังครบทุกโตเลย เอ้าหมาเป่า ไล่เป็ด มาเด้ พ่อเพิ่นตัวขาว ตัวดำแม่เพิ่นแล้วก็ลูกเพิ่น โอ้ใหญ่ทุกโตเลย ลอยน้ำไวแท้เป็ด สาวสุกะเอาห้ำกอยกับข้าวแห้งมาเกลือเป็ดแต่ละมื้อประมาณ เกือบเต็มหม้อนี้พี่น้องจึงอิ่มทั้งเป็ดทั้งไก่ มาหัวจ่อๆอยู่แล้วเป็ดไก่เฮา เอากิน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 นี่ โอ้แย่งกันเลย เป็ดที่ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นสนับสนุนสาวสุขซื้อมาเลี้ยงก็แพร่พันธุ์ได้พี่น้อง ได้ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ได้ ไก่ก็ใหญ่แล้ว ไก่ก็พี่น้องนี่เด้ ออกพร้อมกันกับเป็ด 11 โต ไก่กะ เป็ดกะ 11 โต ไก่ยังเข้ามาบ่ได้ครบเลยพี่น้อง อยู่ทางนอกพู้น ไก่ป่าหั้นเด้ นี่ไก่ป่าบ่าวอ้ายใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง ที่คลอดลูกรอบก่อนนะ นี่เด้ คือพ่อเพิ่นเลย นี่พ่อเพิ่น อันนั้นลูกเพิ่นสองโต ไก่ป่า ไก่แจ้ ฮะ ไก่บ่าวอ้ายหั้น ถืกแต่ไก่อันนั้นไล่กัด โอ้ อยู่เทิงพู้นเด้อพี่น้องพู้น ตัวนั้นก็แม่นบ่ลงมา ไก่ป่า ส่วนไก่ป่ารอบใหม่แล้วอยู่พี้ นี่ กำลังพาลูกเลาะกินทางนอกพี้ ย้านคน ไปแล้ว ไก่อันนี้ไก่บ้านเฮาอันนี้ เรียบร้อย ภารกิจสาวสุขยามแลงเนาะพี่น้อง ต้องได้เกลือเป็ดเกลือไก่ ทุกเช้าทุกแลง ถ้าว่ามื้อใดสาวสุขบ่ว่าง แม่หวาก็เป็นผู้ดูแลให้เกลือให้เนาะพี่น้อง ป้า รอบนี้ถือว่าดีใจพี่น้องเอ้ย เป็ดกับไก่สาวสุขรอดทุกโตเลย เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเนาะ เพิ่นบ่ตายง่าย จักเลยเนาะพี่น้อง จักหน่อยพัดอากาศหนาว พังเบิ่งเนาะ ไก่น่ะรอดทุกโต เป็ดก็รอดทุกโต ถือว่าแพร่พันธุ์ดีเด้อพี่น้อง ดีใจหลายๆ เนาะ สาวสุขลองเลี้ยงเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกว่าแพร่พันธุ์ แล้วก็มีไก่บ่าวอ้ายนำพี่น้อง ส่วนหลายไก่ตีมีแต่ไก่บ่าวอ้ายเลย สาวสุขน่ะจะเลี้ยงไก่บ้านธรรมดา คือไก่น้อยรอบนี้นะ ไก่ธรรมดาของสาวสุข ไก่ป่ารอบนี้นะ โอ้ สี่โตหนึ่งได้พี่น้อง ไก่ป่า สี่โต สีขาวสาม สีโตนคือแม่หนึ่งเนาะ เป็ดตัวนี้นั้นอยากยอดพี่น้อง เป็ดตัวนี้ออกแต่รอบก่อนพุ้น ตัวอื่นน่ะใหญ่เบิดแล้ว สามโตใหญ่เบิดแล้วตัวอื่น สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสุขด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย